สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่อง ศิลปวัฒนธรรมไทย อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ตามบรรพบุรุษของไทย หนึ่ง ศิลปวัฒนธรรมไทย ศิลปะไทยเป็นส่วนสำคัญของศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา เป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองกับมนุษย์ โดยมีธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจ รวมถึงความเชื่อทางศาสนา ที่ช่างไทยได้ถ่ายทอดเป็นผลงาน อันมีเอกลักษณ์ประจำชาติไทยที่นุ่มนวล อ่อนช้อย ประณีตงดงาม รวมถึงการใช้สอยในการดำเนินชีวิต ซึ่งสะท้อนความเป็นศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างเด่นชัดเจน เช่น วัด เป็นศาสนสถานที่มีงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันล้ำค่า วัดในประเทศไทยเป็นแหล่งการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญ และงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆ ภายในวัดและพิพิธภัณฑ์ เป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาศิลปวัฒนธรรมไทย สอง ลักษณะรูปแบบงานทัศนศิลป์ ผลงานทัศนศิลป์มีหลายประเภทที่แตกต่างกันตามวิธีการ วัสดุ เนื้อหาเรื่องราวที่สร้างสรรค์ และประโยชน์ใช้สอย ดังนี้ สองจุดหนึ่ง งานจิตรกรรม งานจิตรกรรม คือการวาดภาพระบายสีลงบนสิ่งต่างๆ ตามแนวความคิดทางพุทธศาสนา มีลักษณะรูปแบบในการถ่ายทอดความงามสามรูปแบบ คือ หนึ่ง จิตรกรรมลายเส้น ส่วนใหญ่เป็นภาพที่เกิดจากการขูด ขีดให้เป็นริ้วรอยลงบนกระดาษ ไม้ หิน งาช้าง เขาสัตว์ หรือหนังสัตว์ ตัวอย่าง เช่น ภาพสลักบนอุโมงค์มณฑปวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย สอง จิตรกรรมสีเดียว ส่วนใหญ่นิยมเขียนพื้นดำลวดลายทองหรือเงิน เช่น ลายรดน้ำตู้พระธรรม เป็นต้น ตัวอย่าง ลายรดน้ำตู้พระธรรม ฝีมือครูวัดเชิงหวาย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม จิตรกรรมหลายสี เป็นการเขียนโดยใช้สีหลายสีในผลงานชิ้นเดียวกัน บางครั้งมีการปิดทองประกอบ การเขียนลักษณะนี้จะเน้นในการใช้สีของจิตรกรรมแสดงการใช้สีหลายสี แต่สีที่เขียนจะเป็นสีเรียบๆ ตัวอย่าง เช่น จิตรกรรมภาพทวารบาลตกแต่งบานหน้าต่าง ภายในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร จิตรกรรมภาพทวารบาลตกแต่งบานประตูพระอุโบสถ วัดใหญ่สุวรรณาราม จังหวัดเพชรบุรี สองจุดสอง งานประติมากรรม คือ รูปปั้น รูปแกะสลัก รูปหล่อ ที่สร้างด้วยไม้ ปูนปั้น ดินเผา หิน โลหะ มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย แบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง ประติมากรรมรูปคนในแบบต่างๆ เช่น พระพุทธรูป เทวรูป มนุษย์ ยักษ์ เป็นต้น บางอย่างก็สร้างขึ้นตามความเชื่อในศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธรูปเรียกอีกอย่างว่าประติมากรรม ตัวอย่างงานประติมากรรม พระพุทธรูปชินสีห์ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ภาพที่สอง มารแบกสลับกระบี่ที่ฐานทองฐานไพที หน้าปราสาทพระเทพบิดร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร และบานประตูไม้จำหลักรูปเทวดาทรงพระขรรค์ สอง ประติมากรรมรูปสัตว์ ได้แก่ รูปสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายธรรมชาติ และสัตว์ในเทพนิยาย เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย สัตว์หิมพานต์ เป็นต้น ตัวอย่าง วัวดินเผา ประติมากรรมรูปสัตว์สมัยสุโขทัย โขนเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ประติมากรรมรูปสัตว์หิมพานต์ นกพันธิมา ประติมากรรมรูปสัตว์หิมพานต์ สาม ประติมากรรมประเภทลวดลาย ได้แก่ การสร้างลวดลายประดับตกแต่ง และประกอบสถาปัตยกรรม เช่น หน้าบันของโบสถ์ วิหาร หน้าต่าง หัวเสา เป็นต้น ส่วนมากปิดทองและประดับกระจก ตัวอย่าง ประติมากรรมประดับตกแต่ง งานสถาปัตยกรรม รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง ประติมากรรมประดับตกแต่งหัวเสาพระอุโบสถ รูปที่สาม ประติมากรรมประดับตกแต่งหัวเสาและหน้าบัน สองจุดสาม งานสถาปัตยกรรม คือ อาคารสิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัย วัด พระราชวัง ซึ่งแต่ละท้องถิ่นมีการสร้างสรรค์รูปแบบที่แตกต่างกัน เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น แบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สถาปัตยกรรมประเภทที่อยู่อาศัย หนึ่ง เรือนไทย เป็นโรงเรือนยกพื้นสูง ตัวเรือนใช้เป็นที่อยู่อาศัย มีหลังคาที่สอบแหลมใช้ในการระบายอากาศร้อน กันแดด กันฝน ซึ่งแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะแตกต่างกันไปตามภูมิภาค ที่เห็นได้ชัดมีอยู่สองชนิด ได้แก่ หนึ่ง เรือนเครื่องผูก เป็นเรือนที่สร้างด้วยวัสดุไม่คงทน ส่วนใหญ่ได้แก่ ไม้ผูกมัดด้วยหวาย หรือเส้นตอก หลังคามุงด้วยหญ้าคา หรือใบไม้ สอง เรือนเครื่องสับ เป็นเรือนที่สร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง ซึ่งได้จากการสับ ผาก เลื่อย ให้ได้ขนาดตามต้องการการนำมาประกอบเป็นตัวเรือน ด้วยวิธีการเข้าลิ้น และเดือย มีความแข็งแรง ทนทานมากกว่าเรือนเครื่องผูก ประเภทที่สอง ปราสาทราชวัง เป็นที่ประทับและประกอบพิธีของพระมหากษัตริย์ นิยมสร้างให้มียอดแหลม ตัวอาคารส่วนใหญ่ก่ออิฐถือปูน ตัวอย่าง พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร พระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร ประเภทที่สาม ตำหนัก เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เจ้านาย เชื้อพระวงศ์ สร้างด้วยไม้หรือก่ออิฐถือปูน ตัวอย่างพระตำหนักชาลีมงคลอาสน์ จังหวัดนครปฐม สอง สถาปัตยกรรมประเภทศาสนสถาน เนื่องจากชนชาติไทยนับถือศาสนาแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นและความเชื่อถือ ดังนั้น สถานที่ประกอบพิธีกรรมจึงมีลักษณะแตกต่างกันไปตามแต่ละศาสนา นอกจากนั้นยังมีสถูป เจดีย์ที่ก่อสร้างด้วยอิฐ หิน ศิลาแลง เพื่อบรรจุสิ่งอันควรเคารพบูชา เช่น พระบรมสารีริกธาตุ อัฐิของบุคคลที่ควรเคารพ แบ่งได้สามชนิด คือ หนึ่ง โบสถ์ วิหาร เป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนา ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดู เป็นต้น ตัวอย่างสถาปัตยกรรมศาสนสถาน พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร โบสถ์อัสสัมชัญ กรุงเทพมหานคร มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี สอง เจดีย์เป็นสิ่งก่อสร้างในทางพุทธศาสนา ที่มียอดแหลม สูง มีทั้งรูปทรงกลมและรูปทรงเหลี่ยม ถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนิยมสร้างย่อมุมให้เกิดเป็นมุมเล็กๆหลายๆมุม ตัวอย่าง พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ สาม ปรางค์ เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีทั้งที่เป็นของศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู มีลักษณะคล้ายปราสาทย่อส่วน นิยมสร้างด้วยศิลาแลง หินทราย อิฐ บางแห่งฉาบปูน ประดับลวดลายอย่างงดงาม ตัวอย่าง พระปรางค์วัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระปรางค์วัดอรุณราชวราราม กรุงเทพมหานคร